สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุภูสุคนตอนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้ะก็มาพ้อกับแอดมินในวันพุธที่15พฤศจิกายนเนาะจ้ะก็ใกล้เข้ามาแล้วเนาะจ้ะครับโค้งสุดท้ายแอดมินก็มีแนวทางปังๆเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะจ้ะ สำหรับชุดนี้แอดมินก็ภูมิใจนำเสนอแนวทางของ แอดอินตาเพชรใจแสงเนาะจ้ะต่อด้วยแนวทางของอาจารย์เต๋าตกท้ายด้วยแนวทางของแอดต้อยบ้านนาเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแห้งใจจากพี่น้องสุภูสุคนเนาะจ้ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะจ้ะพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้ะส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห้งใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุภูสุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของอาจารย์ แอดอินตาเพชรใจแสงกันก่อนเลยจากรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2566 ซึ่งงวดนี้ก็ให้เด่นบนไปที่หลัก4 3ตัวเม็ดเดียวให้ไปที่249จ้ะ3ตัวเม็ดเดียว249ตัวร่อง629คู่โต๊ดบนให้ไปที่42 49และ92วงให้เน้นๆ42จ้าวงให้เน้นๆเด้อพี่น้อง4224ต่อด้วยแนวทาง2ตัวล่างให้เด่นล่างไปที่หลัก7ซึ่งก็ได้แก่6 7 7 2และ74จ้ะวงเน้นให้ล่าง6 7เด้อพี่น้องเด้อวงให้ล่างเน้นๆเนาะจ้ะ6 7ส่วนบนเน้นให้ไปที่42มักกับฟ้าวไปหาจัด lottery ติดเอาไว้กันเนาะจ้ะกันพลาดกันตกรถพี่น้องโดยส่วนตัวแล้วแอดมินก็มัก42เช่นเดียวกันเนาะจ้ะมักคือแอดมินบ่ค่ะแม่นมักก็ไปหาจัด lottery ติดเอาไว้เด้อพี่น้อง ไปเบิ่งแนวทางชุดต่อไปกันเลยพี่น้อง แนวทางชุดต่อไปก็เป็นแนวทางของอาจารย์เต๋าเนาะจ้ะซึ่งงวดนี้อาจารย์เต๋าก็ให้เด่นบนไปที่หลัก7เด้อพี่น้องเด้อบนเด่น7จ้ะชุด3โตให้ไปที่370 371 375และ358จ้า370 371 375และ358จุด3โตเน้นให้ไปที่370และ375เด้อพี่น้องเด้อ370และ375จุด2โตนให้ไปที่70 71และ75จ้ะ70 71และ75เน้นให้ไปที่70กับ75ได้อพี่น้องเด้อเน้น70และ75โตกันล็อกให้ไปที่58ได้อพี่น้องเด้อโตกันล็อก58จ้ะแนวทาง3ตัวบน2ตัวบนเด้อพี่น้อง มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของ2ตัวล่างกันต่อจากแนวทางของอาจารย์เต๋าเช่นเดียวกันพี่น้องรัฐบาลไทย16พฤศจิกายน 2566 ให้เด่นล่างไปที่หลัก4ได้อพี่น้องเด้อล่างเด่น4จ้ะซ้ายวิ่งซ้ายรูดมากกระจัดไปเด้อจ้ะหลัก4ส่วนบนก็เด่น7เนาะจ้ะ ผู้ใดมากกระจัดไปได้อพี่น้องเด้อบน7ล่าง4จุด2ตัวล่างให้ไปที่41 47และ49จ้ะตัวร่อง48จ้าเน้นให้ไปที่41และ47จ้าแนวทางของอาจารย์เต๋า ไปเบิ่งต่อกันที่แนวทางของแอดต้อยบ้านนากันต่อเลยจ้ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่16พฤศจิกายน 2566 จุด3โตให้ไปที่973 806 731และ640จ้ะจุด2โตให้ไปที่97 73 80 06 31 64 40และ83เด้อพี่น้องเด้อแนวทางชุด3ตัวบนและ2ตัวบนจ้ะมาเบิ่งต่อกันที่แนวทาง2ตัวล่างแล้วจ้ะรัฐบาลไทย16พฤศจิกายน 2566ซึ่งก็ให้เด่นไปที่1กับ9นะพี่น้องเด้อแนวทาง2ตัวล่างซึ่งก็ได้แก่21 71 41และ54จ้ะต่อด้วย68 97 93และ50จ้าแนวทางของแอดต้อยบ้านนาเด้อพี่น้องเด้อแคปไปเบิ่งจุดไปเบิ่งกันนะจ้าบ่ว่าจะเป็นแนวทางของแอดอินตาเพชรใจแสงอาจารย์เต๋าแล้วก็แนวทางแอดต้อยบ้านนาแคปไปเบิ่งจุดไปเบิ่งเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสตินะจ๊ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคนะพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะจ๊ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเลยจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้อง พิจารณากันให้ดีๆนะจ๊ะสื่อตามกำลังทรัพย์สื่อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจะถือแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีแห้งๆปังๆมันๆกันทุกคนนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนนะจ้าแล้วจังกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า